เอาบงประโอนทุกคนในแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลู่เพลิน OFFiCIAL นะครับและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องคนเลี้ยงช้างลู่เพลิน OFFiCIAL นะครับผมตอนนี้นะครับผมตั้งเครื่องกำลังเสร็จนะครับผมแล้วก็นะครับ เกิดเหตุบ่คาดคิดครับพี่น้องนะครับผมฮะ ฝนตกแห้งครับฝนตกหนักนะครับผมฮะแล้วก็ตอนนี้ก็บ่รู้ว่านะครับฝนจะหยุดตอนใดพร้อมนะครับพี่น้องครับตกแห้งอีหลีครับผมตอนนี้แล้วก็ฝนสาดพร้อมนะครับอยู่หลังบ้านใหญ่ครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมฮะบรรยากาศในฝนตกแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนะครับฝนตกนะครับ โอ้ฝนตกหนักได้อยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับ ขาวจั่วเลยครับผม เสียงฝนยังแห้งเลยครับตอนนี้ตั้งเครื่องแล้วๆนะครับบ่ฮู้ว่าแมวล่าสิเป็นยังไงนะครับพี่น้อง ตกขนาดนี้ผมว่า อาจจะมีการแคนเซิลนะครับถ้าบ่หยุดง่ายครับผมพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับผม แต่อยู่ทางโดมตอนนี้นะครับก็ นะครับทางพูดก็ซ้อมอยู่คือเก่าแล้วครับผม นะครับ ตอนนี้ฝนตกแห้งครับผมสาดเข้ามาจนว่าเปียกเลยครับพี่น้องเปียกฮอตเก้าอี้นะครับผมเบิ้งนะครับพี่น้อง ตกอย่างแห้งเลยครับ ทางด้านโดมตอนนี้ก็นะครับซ้อมดนตรีกันอยู่นะครับพร้อมกับอัน ซ้อมศิลปินอยู่นะครับ แต่ฝนก็ตกอย่างแห้งเลยครับอันนี้เบื้องในกล้องมันอาจจะสว่างนะครับผม นะครับและสำหรับตอนนี้นะครับผมรายการแมวล่าของเฮายังบ่ทันได้ดำเนินการอีหยังเลยนะครับตั้งของกำลังแล้วฝนก็ตกมาพอดีครับพี่น้อง เบิ่งที่แหละครับฝนสาดครับฝนสาดเข้ามาอันนี้คือฝนสาดเข้ามาด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เก็บของกันอยู่นะครับพี่น้อง นะครับโอ้โห หมื่น ขาไม่ครับขาคีย์บอร์ดแม็กกี้นะครับผม เก็บบ่ท่านสาวน้ำบ่ท่านนะครับผม นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบ้านครับ แต่ว่าฝนตกหนักครับผมตอนนี้ นะครับ ตอนนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังเบิ่งอยู่นะครับผม เป็นกำลังใจกับพวกเฮาเด้อครับเด้อนะครับ อุปสรรคหลายอย่างนะครับผมฮะ กว่าสิมาเป็นรายการ หรือว่ากว่าสิมาเป็นนะครับผม ความม่วนความซื่นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝนตกลมแหน่จักหน่อยนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ทางพุ้นแม่โดมนะครับผม แม่โดมเพิ่นก็กำลังมาฮอดนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นปกติแหละครับพี่น้องนะครับ สำหรับช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับผมฮะ แต่ว่าตอนนี้คือนะครับ ก็มีช่วงลมๆ เย็นๆ มาแน่แล้วครับผมนะครับ ก่อนฝนสิตกนะครับ ก็มีอากาศหนาวบ้างนะครับ นะครับ ทุ่งนาก็ได้น้ำได้หยังก็ผมว่ามันเขียวขจีนะครับผม พร้อมด้วยนะครับผมฮะ ก็ชุ่มชื้นไปอีกนะครับ ชุ่มชื่นมากเลยครับผมพี่น้องตอนนี้นะครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกหนาวๆ ในจักหน่อย <laughs> นะครับพี่น้องเอาใจซอยนะครับ สำหรับพวกเฮาทีมงานกันแล้วกันเด้อครับเด้อ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเฮานะครับผมฮะ ในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหน้านะครับ บางที่เจอฝนนะครับ เจอปัญหา เจออุปสรรคบ้างนะครับผมฮะ ก็ต้องนะครับ เคลียร์ๆ กันไปนะครับผมฮะ ต้องฝ่าฟันกันไป อย่างเช่นอย่างฝนนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ปาด เบิ่งทางพุ้นพี่น้อง ขนาด ตกแฮงเด้ครับ ตกแฮงมากๆ เลยครับ ตกแฮงจนสาดเปียกเลยครับ โต๊ะนี่ก็เปียกเด้อครับพี่น้อง โต๊ะเปียกเลยครับนี่ ฝนก็สาดเปียกนะครับ ตอนนี้ฝนก็สาดครับ ตู้ลำโพงก็วางเรียบร้อยแล้วนะครับ ของแมวล่าที่สิเล่นนะครับพี่น้อง ครับ ของแมวล่าที่สิเล่นนะครับ ก็คุ้มของไว้เรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งฝนตกสาดเปียกไปเลยครับ ครับ เก้าอี้ก็ล่มครับ ว่างหันเอามาทับผ้าไว้ครับพี่น้อง เนี่ย สุดยอดอีหลีครับผม นะครับ สำหรับพี่น้องทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเฮาแหน่เด้อครับเด้อ นะครับผม นะครับพี่น้องนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกหนักอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับทุกคนนะครับผมที่ยังบ่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดนะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับ บัตรราคา 129 บาทนะครับผม พบกับโปรเจกต์นกน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม กับคณะเสียงอีสานนะครับ พร้อมด้วยปะทะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับ พี่น้อง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ที่ยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็รีบๆเลยนะครับผม ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ ไม่เข้าใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดก็สามารถโทรมาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0619393915 0619393915 นะครับ หรือว่าท่านใดนะครับผมฮะ ที่ต้องการซื้อบัตรนะครับผมฮะ หรือว่าอยากจะเข้าไปดูในเพจ ติดตามความเคลื่อนไหวในเพจนะครับผม ก็เข้าไปได้นะครับผมฮะ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ หรือว่าท่านใดต้องการซื้อตั๋วนะครับ เพียงท่านโอนเงินมาที่หมายเลขบัญชี 5312629396 5312629396 นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ นายยมนินทร์ นามวงศา 129 บาทนะครับผมพี่น้องนะครับ วันที่ 29 นี่มื้ออื่นเท่านั้นนะครับผม เหลืออีกเวลาอีกแค่คืนเดียวเท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์สนับสนุนนะครับผม ให้กับทั้งสองศิลปินสองวงด้วยนะครับผมฮะ กับโปรเจกต์นกน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม เป็นกำลังใจให้กับพวกเฮาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม และขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จุงกระ ออกคุณ บ๊ายบายครับ